หัวใจจะวาย
สังเกตว่าเราจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็สามารถเข้าแข่งขันระดับประเทศได้โดยไม่อายใครแล้วนะคะ เราทำการฝึกซ้อมทุกวันนะคะ ตอนเย็นๆ สามารถมาเป็นกำลังใจได้ที่พระแก้ววิทยาค่ะ อันนี้เป็นท่าต่อตัว ชั้นครึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสเต็ปการเต้นนะคะ ซึ่งถ้าไปแข่งขันก็จะมีคะแนนให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการต่อตัว การกระโดด การตีลังกา อันนี้นะคะก็มีคะแนนให้และเป็นท่าบังคับนะคะ ซึ่งเราทำได้สวยมากนะคะ แล้วก็จะเป็นการต่อตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นท่าบังคับทั้งหมดเลยนะคะ
โอ้สวยงามนะครับสวยงามนะครับโอ้โหสวยงามจริงๆนะครับ
อันนี้ อาราเบสนะคะ อันนี้เป็นท่ายาก
โอ้โหท่านี้สุดยอด
ค่ะเป็นท่ายากนะคะ แล้วก็บังคับด้วยนะคะ แต่เราก็ทำได้ดีมากนะคะ อันนี้ก็ท่ายากนะคะ เป็นท่าที่เราจะได้คะแนนนะคะ
โอ้
โอ
ทรงตัวได้สวย้งามนะครับ
เรายกขาได้ตามกติกาเลยนะคะฉีกขาได้สวยมากนะคะ
โอ้โห
ซึ่งในอีก1 เดือน2 เดือนหน้าเราก็จะไปทำการแข่งขันระดับประเทศอีกนะคะ ก็ขอความสนับสนุนจาก องค์การบริหารส่วนตำบลด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเข้าสู่ท่าเต้นอีกครั้ง แล้วก็จะมีตีลังกานะคะ อ๋อPKC ก็คือพระแก้ววิทยาเชียร์นะคะ พระแก้วเชียร์นะคะ นี่ก็เป็นท่า ต่อตัวนะคะ ก็ยังเป็นชั้นครึ่งท่าจบ
โอ้ จบได้สวยงามนะครับ
perfect นะคะ เราไม่มีที่พลาดเลยนะคะ ถ้าให้คะแนนก็เต็มนะคะ สุดยอด